เล่าเรื่อง หนูติดใจค่ะ โอ๊ย ใครมันเอากาแฟมาวางตรงโต๊ะฉันเนี่ย ที่ยืนกอดอกมองดูแก้วกาแฟพลางคิดในใจหูย เครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอนใครกันนะส่งกาแฟมาให้แต่เช้าเลย ต้องเป็นสาวๆในห้องเป็นแน่555 แต่ภายนอกก็ต้องคีปลุกเก็บอาการเอาไว้ จากนั้นก็ค่อยๆกวาดสายตามองค์ดูรอบๆห้อง สายตาของเขาหันไปมองเข้ากับเพื่อนๆที่กำลังหัวเราะคิกคักกันอยู่พอดี เขาคิดในใจทันทีนี้ แห่ล่ะ ลา ลา ต้องเป็นสาวๆในห้องนี้แหละที่แอบชอบฉันฮ่าฮ่าฮ่าไหนไหนใครนะกัน ในขณะที่ทีกำลังคิดอะไรเพลินๆ ไมค์เดินเปิดประตูเข้าห้องมา เสียงซาวดนตรี เฮ้ สาวสาวกาแฟของฉันอยู่ไหนจ๊ะกิฟชี้มือบอกก็ที่โต๊ะแกไง โอ้พระเจ้า my coffee my energy ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนหัวเราะขำกัน อยู่นั้นไงเธอเดินเข้าไปหยิบกาแฟที่วางอยู่บนโต๊ะทันทีอะ อ้าว เฮ้ยไอ้กิฟนี้มันไม่ใช่โต๊ะฉัน นะ แกดูผิดปะเนี่ย ไฮทีขอโทษทีนะ กาแฟของฉันเองแหละค่ะ ทีอ้าปากค้างแป๋วเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนความคิดที่ทีมีอยู่ดับสลาย ไปทันทีของเธอ แล้วทำไมถึงเอามาวางตรงนี้ ไมมึนงงก็เพื่อนมันดูโต๊ะผิดปะ วะแค่นี้เองเอ ไม่ใช่สิ ก็เพราะโต๊ะนายดูดีเกินไปต่างหากแหละ เลยช่วยทำให้มีสีสันหน่อยเป็นไง ไมตอบพร้อมขยิบตา เพื่อนๆในห้องส่งเสียงหัวเราะลั่น นี่นี่นี่ยายไมเธอกล้าเข้าไปแกล้งคุณชายทีได้ ไง กิฟเพื่อนสาวตัวแสบกระซิบ ทีได้แต่ถอนหายใจก่อนที่จะยกกาแฟของไมไปคืนนี้ มันบ้าบ้าบ้าชะมัด เขาคิดในใจ นี่นาย ระวังวิปครีมเลอะเสื้อฉันนะ กลัวอะไรล่ะ ฉันต้องห่วงเสื้อของฉันหรือเปล่า เอ่ย ไมหัวเราะขำกากโธ่นี่นายเวอร์ไปนะ ทีอ้าปากค้างแป๋วเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอนความคิดที่ทีมีอยู่ดับสลาย ไปทันทีของเธอ แล้วทำไมถึงเอามาวางตรงนี้ ไมมึนงงก็เพื่อนมันดูโต๊ะผิดปะ วะแค่นี้เองเอ ไม่ใช่สิ ก็เพราะโต๊ะนายดูดีเกินไปต่างหากแหละ เลยช่วยทำให้มีสีสันหน่อยเป็นไง ไมตอบพร้อมขยิบตาเพื่อนๆ ในห้องส่งเสียงหัวเราะลั่น นี่นี่นี่ยายไมเธอกล้าเข้าไปแกล้งคุณชายทีได้ ไง กิฟเพื่อนสาวตัวแสบกระซิบทีได้ แต่ถอนหายใจก่อนที่จะยกกาแฟของไมค์ไปคืนนี้ มันบ้าบ้าบ้าชะมัด เขาคิดในใจ นี่นาย ระวังวิปครีมเลอะเสื้อฉันนะ กลัวอะไรล่ะ ฉันต้องห่วงเสื้อของฉันหรือเปล่า เอ่ย ไมค์หัวเราะขำก๊าก โธ่ นี่นายเวอร์ไปนะ เฮ้ย ไอ้ไมค์เสื้อของคุณชาย มันแพงหนาอย่าไป เผลอทำหกใส่เสื้อมันเชียว บอลเพื่อนตัวแสบแซวทันที จังหวะที่ไมค์กำลังจะเอี้ยวตัวไปหาเพื่อนๆทันใด นั้นเอง เธอทำแก้วกาแฟหกซะงั้น โฟมวิปครีมก็กระเด็น ไปโดนติดบนเสื้อของที โอ๊ย เธอทำอะไรกับเสื้อสุดที่รักฉัน ทีโวยวายลั่นห้องเฮ้ย ทีขอโทษทีนะ ชะ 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 ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงไม้ตะกุกตะกักพร้อมกับรีบหาอะไรที่พอจะมาเช็ดให้ได้ จังหวะที่เธอกำลังละเลงเช็ดเสื้อของทีอยู่นั้น จู่ๆไมค์ก็หน้าแดงก่ำใจเต้นมือ เธอสั่นเล็กน้อยขณะเช็ดคราบที่เลอะ เธอได้แต่คิดในใจ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เครื่องหมายตัวหนอน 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 ในขณะที่เพื่อนๆในห้องแอบถ่ายรูปไว้ไมค์ตะโกนลั่น หยุดตะพวกแกถ่ายบ้าอะไรกันเนี่ย ลบให้หมดเลยนะ เสียงเพื่อนหัวเราะ นี่แหละ คู่กัดตลอดกาล บอลตะโกนพลางหัวเราะถึงภายนอกทีดูเหมือนจะไม่ใส่ใจ แต่ในใจเขาก็แอบชอบเหมือนกัน ตึกตักตึกตัก มาลุ้น EP ต่อไปกันเตอะ